อ่าสวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับเนาะ สโลแกนน้องเฮือครับเลี้ยงสามเดือนกินสามนาทีนะครับ เมื่อนี้ก็สิมาเว้าสาระดีๆให้ฟังนะครับ อันนี้หญ้าขนนะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิให้หญ้าขนไปแล้วก็ เว้า ให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ สุดนี่อยู่ สองเดือนกับสิบห้าหมื่นนะครับเนาะ เมื่อนี้กะ ถือว่าเรื่องการตลาดนะครับเนาะว่าเป็นไงบ้างใดให้หญ้าไปพร้อม เบิ่งวิวไปพร้อมครับวิวไอ้หนู สีมันดังขวกๆนะครับมันผมเอา ผสมไม้กับมีนะครับเนาะ มันก็จักสิกัดกันหรือจักสิทับกันนะครับ อันนี้มันหลายตัวครับก็ให้หลายเติบ หญ้าขนครับ ก็คนที่เลี้ยงไม่ก็แนะนำศึกษานะครับศึกษาให้ดี ก็สิเน้นนะครับเน้น บ่แม่นว่า เห็นเขาเลี้ยงว่าได้เงินหมื่นเงินแสนก็เลี้ยงมันบ่แม่นนะครับ หัวอาหารก็ขึ้นเอาขึ้นเอา หาวิธีลดต้นทุนนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ อาทิตย์ละ เทื่อ กินหญ้า เกี่ยวข้างบ้านครับหญ้าขน พ่อหญ้าหวานเบิดก็เลยเกี่ยวข้างบ้านครับ ที่นี่ก็สิมาเน้น มื้อนี้เอา ประเด็นหลักๆนะครับเนาะ คือการตลาด พอหนูออกลูกแล้วที่นี่ใหญ่แล้วที่นี่ก็มานึกถึงการตลาด เรื่องที่เขาจะได้เงินเข้ากระเป๋าเขา บ่แม่นว่ามีหนูหลายแล้วขายบ่ได้จังซี่เนาะเนาะ ถ้าขายบ่ได้มันก็แย่ จะเสียเงินใส่ซื้อหัวอาหารนะครับ อันดับแรกเขาก็เทส ในหมู่บ้านเขาก่อนครับ เบิดบ้านหมู่บ้านหนึ่งก็สิบ่ สามสี่ร้อยหลังคาบ่ครับ ก็สิบ่มีคนกินหนูเฮาอยู่บ่ อย่างขี้ลายก็สิบคนยี่สิบคนนะครับ เนี่ยจุดนี้ก่อนเลยครับ จุดพี่น้องน้ำบ้านเขาก่อนเลย จังได้มันก็ขายได้ครับขายได้มาแต่เขาต้องหูเฮาเด้ เขาต้องเคยกินหนูเฮาเด้ เขาต้องหูว่าเฮาเลี้ยงหนูพร้อมเด้ที่นี่เออ โปรโมทแนวใดที่นี่ เล่น Facebook เล่นหยังบ่ครับ สาระสำคัญเลย เฮาเลี้ยงใส่แบบใดครับ หาลางคนก็ไปเบิ่งมาแล้วว่ามัน สกปรกนะครับเนาะเขาให้กินสุยางว่าซั่น ให้กินหอยให้กินข้าวปลา ผักกาดผักเกิดเหลือจากตลาดนัดมาสินะครับเนาะ ถ้าผักกาดผักเกิดผมก็บ่ให้กินเนาะครับ ผมก็ให้กินแต่ ข้าวโพด แล้วก็ หญ้าขน ข้าวเปลือกหัวอาหารครับ ที่ขาดบ่ได้คือหัวอาหาร หัวอาหารนี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันต้อง มันต้องเบิ่งท้องที่แต่ละบ้านเนาะครับ ว่าเฮาบริหารจัดการเฮาแนวใด นี่แต่ว่า ขายบ่ได้ขายบ่ได้ คุณขายแนวใดที่ขายบ่ได้ครับเออ ต้องถามแนวนี้ <laughs> เลี้ยงแล้วขายที่ไหนวะสันเนาะ ขายบางคนกินเหรอครับ <laughs> พอได้กินเท่ากับขายคนนั้นแหล้วเนาะ แต่ว่าผมก็บ่กล้าเว้าแบบว่าฟาร์มใหญ่เขาหรอกครับว่าเขาขายแนวใด แต่ของผมเป็นมินิฟาร์มนะครับอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบบ่อนี่ก็ บ่พอครับแต่ว่าก็ ให้มีอบโอ่งนะครับอบโอ่งอบโอ่งสาระสำคัญเลย อบโอ่งมันกินง่ายตัว ตัวละร้อยตัวละร้อยยี่ สำบายเลย นี่คือต้องมีอบโอ่งครับ แต่บ่มีอบโอ่งมันก็สิ พอฟาร์มใหญ่แต่ละฟาร์มก็เบิ่งเขาก็มีอบโอ่งทุ เกือบสู่ฟาร์มครับ ที่ดังๆ นั่นครับแล้วแล้ว ยี่สิบเจ็ดบ่อจบข่าว ให้เบิ่งหนูภาพประกอบไปนะครับเนาะ อันนี้หนูหลายเฮาเน้นให้ไว้นะให้อีกหน่อยนึง หนูกำลังว่องครับ อีกประมาณสักสิบห้ามื้อกันนะ ผมก็สิจัดการ มันก็การตลาดมันก็โอ้ ก็จะอธิบายกันเนาะต้องว่า บ้านเฮามีไผกินหนูจักคนเนาะครับเนาะ เออ กินหนูหลายคนบ่ หรือบ่แม่นว่าไปเลี้ยงหนูแล้วเขาแถวบ้านเขาบ่กินหนูจักคนก็บ่แม่นนะครับเนาะ เฮาก็ต้องว่าอันดับแรกนี่คือว่า เฮามักกินก่อนครับ ในครอบครัวเฮา กินหนู นี่ล่ะประเด็นเลยบ่แม่นว่า ในครอบครัวคนเลี้ยงบ่กินหนู มันก็บ่แม่นนะครับเนาะ คนเลี้ยงหนูต้องกินหนูครับ จังได้ตอบเขาได้ว่าแซ่บบ่แซ่บ แล้วก็ถามมาว่าหนูเจ้าเป็นไดแซ่บบ่โอ้ยบ่ฮู้แล้วบ่กินเนาะแน่ อันนี้จบครับจบข่าวเลย <laughs> บ่ต้องคุยต่อเลยการตลาดตันตึบ เฮาต้องเทสเบิ่งหนูเฮา รสชาติดีบ่นะครับเนาะ หนูในฟาร์ม หนูเลี้ยงนี่จังได๋ก็ ขาดบ่ได้คือความมันนะครับเนาะ มันต้องมันถ้าไม่มันก็ไม่ใช่หนูฟาร์ม <laughs> ก็มีกับข้าวนะครับนี่ก็เบิ่งผมเน้นให้ตลาดในท้องถิ่นนะครับตลาดน้ำข้าวแรงครับไปเทสเบิ่ง เขาต้องขยันเฮ็ดได้ครับขยันเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดแบบใดมันจั่งสิถูกใจคนกินเนาะ บ่ถูกใจเฮาเด้ครับ ถูกใจเฮาบ่ได้เงินเด้ ต้องถูกใจคนกินเฮาจั่งสิได้เงินเข้ากระเป๋าเฮา ตอนนี้ก็โอ้หนักครับหัวอาหาร ส่วนในขณะฝนแน่ก็ระวังเรื่อง หวัดนำครับเรื่องหวัดก็ป้องกัน เพราะเป็นหวัดแล้วมันก็อันตรายครับเป็นแล้วไม่ถึงตาย เมื่อนี้ก็นี่ครับผมก็ให้เน้นเรื่องตลาดในหมู่บ้านนะครับเนาะ เพราะว่าผมบ่สามารถที่ว่าเฮ็ดจังซั่นจั่งซี้มันมันแล้วแต่ พื้นบ้านเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับเนาะบ้านเฮาเป็นแนวใดสิว่าคุณต้องไปเจาะคนนี้คุณต้องขายคนนั้นนะครับ เพราะหนูนี่มัน บางคนก็ว่าราคามันก็สิ แพงกว่าหมูนะครับเนาะ เพราะว่าตัวหนึ่งที่เราอบแล้ว หนูสี่ขีดหรือ นะครับประมาณร้อยหนึ่งร้อยยี่นะครับ นะครับบ่ถึงนั่นเลยบ่ถึงครึ่งโลเลยครับแบบ ประมาณสี่ขีดนะร้อยหนึ่งร้อยยี่ครับเนาะมันก็ถือว่าเป็นเกรดที่ คนบ่เคยกินก็ว่าสิว่าแพงนะครับเนาะถ้าคนกิน คนเคยกินไปแล้วรสชาติเขาสิรู้เลยว่าโอ้ แซ่บครับแซ่บ ตอนนี้ก็พยายาม ขยายไปเลยครับขยายจัดระบบให้มัน ผมก็สิบ่บ่ไปถึงสี่สิบห้าสิบบ่นะครับ ผมอยู่ประมาณสักผมยางสูงสุดผมให้แค่เอาแค่สี่สิบบ่ครับ สี่สิบบ่เนี่ยก็เป็นพอพันในพันจักสิบบ่นะครับเนาะ จักสิบบ่เนี่ยผมมันก็บ่หน่อยนะครับสิบบ่ หมุนเวียนกันออกสู่เดือนสู่หยังกับพอได้ครับ อีกสามสิบบ่ก็เป็น ล่อ ล่อเปลี่ยนแน่เป็นลูกเพาะที่ว่าเพื่อจะขึ้นมาเป็นพ่อพันธุ์ในพันธุ์ แล้วก็เป็นหนูเนื้อนำ มันต้องจัดสรรให้ดีนะครับเนาะ อันนี้ก็อนาคตก็มีเป็นทั้งหนูเนื้อแล้วก็ หนูพ่อพันธุ์ในพันธุ์นะครับเนาะ นี่ครับ แสงสว่างสิบดีปานใด เดี๋ยวมื้อเช้ามาเบิ่งครับ บ่เหลือ ก็บ่มีหยังหลายครับนี่คร่าวๆมื้อนี้ สาระ ดีบ่ดีก็ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะเว้าถูกบ่ถูกก็ อันใดดีเราเก็บไว้อันบ่ดีเราเอาถิ่มไปเนาะ มันบ่สมควรเราก็บ่ฟังล่ะ อ่าท่านมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสมพร หนูพุกใหญ่สระแก้วสวัสดีครับ